สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำ Message Bubble ตามตัวอย่างที่ชมไป ให้เพื่อนๆเข้าไปโหลด Preset ที่ผมเตรียมไว้ให้ก่อนนะครับ แจกฟรีครับ ลิงก์อยู่ที่ช่อง Description ด้านล่าง แตะแล้วก็จะพามาเจอหน้าต่างนี้นะครับ เป็นไฟล์ที่เตรียมไว้ให้โหลด ก็แตะที่ตัวไฟล์ทีหนึ่ง มี pop-up ขึ้นมาแบบนี้ก็แตะดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็แตะดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง ทำแบบนี้จนครบทุกไฟล์นะครับ ผมทำไว้แจกทั้งหมด 6 ไฟล์นะครับ ถ้าโหลดเสร็จหมดแล้วก็เปิดแอปไฟล์ขึ้นมาครับ มาดูที่โฟลเดอร์รายการดาวน์โหลด ไฟล์ที่เราโหลดมาจะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าโหลดมาแล้วหน้าตาของไฟล์ที่แสดงไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ วิธีการนำไปใช้ให้แตะค้างที่ตัวไฟล์ เลือกแชร์ แล้วก็เลื่อนหาจุด 3 จุดที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็มาเลือกเปิดใน LumaFusion มันก็จะพาเรามาที่ตัวแอปนะครับ วิธีเช็คดูก็มาแตะที่เมนูนี้ครับ เลือกเมนู Title นี่ครับจะเห็นว่ามี Preset ที่เพิ่มมาให้แล้ว ก็กลับไปที่แอปไฟล์อีกครั้ง แล้วก็ทำแบบเดียวกันจนครบหมดทุกไฟล์นะครับ หลังจากที่เราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาแล้ว เราก็มาสร้างข้อความที่เมนู Title เลือก Preset Message Bubble ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ลากลงมาที่ Timeline เสร็จแล้วยืด Timeline ให้เท่ากับตัว Layer หลัก Double Tap ที่ Layer เพื่อเข้าไปที่หน้าปรับแต่ง เลือกเมนูตัว T ที่แถบเมนูด้านล่าง แตะเครื่องหมายบวกครับ เลือกอันแรกเพื่อเพิ่มข้อความ สมมติว่าพิมพ์ข้อความเรียบร้อยแล้ว ก็เลื่อนให้มาอยู่ตรงกลางของกล่องข้อความ เสร็จแล้วเราเพิ่มข้อความอีกชุดนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย อันนี้จะเป็นข้อความที่อยู่ด้านบนของกล่องข้อความอีกที ที่บอกวันที่คุย อาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆนะครับทำเป็นแค่ตัวอย่างให้ดูครับประมาณนี้ เพื่อนๆสามารถดีไซน์เองได้เลยนะครับ ตรงนี้ปรับขนาดให้พอดี แล้วก็ย้ายมาวางไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนสีให้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มาเพิ่มข้อความอีกชุดที่อยู่ใต้กล่องข้อความที่บอกวันเวลาที่คุยกันประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ปรับขนาด ลากลงมาไว้ใต้กล่องข้อความแบบนี้ สีของข้อความก็เปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับ สร้างข้อความจัดตำแหน่งเสร็จแล้วก็มาแตะที่แถบเมนู Frame and Fit ต่อมาเราก็ปรับขนาดลงมาครับ ด้วยการเลื่อนแถบเมนู Size ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลื่อนที่แถบแกน Y ให้ไปอยู่ตำแหน่งที่เลข 80 ตามด้วยเลื่อนแถบแกน X เพื่อขยับมาชิดด้านข้างแบบนี้ครับ เสร็จแล้วแตะปุ่มบวกเพื่อกำหนด keyframe จุดแรก ต่อมาให้ปรับขนาดลดลงมาให้เล็กที่สุดเลยนะครับ แล้วก็แตะเลื่อนจาก keyframe จุดที่ 1 ไป 5 ครั้งแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว keyframe จุดที่ 2 ก็จะเด้งขึ้นมา ทีนี้ลองแตะเล่นดู ที่เราทำก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อกันเลยนะครับ ให้เลื่อนแถบเวลาจากท้าย keyframe อันแรก มาที่ตัวเลข 1.05 ดูตรงนี้ครับ แล้วก็แตะบวกเพื่อกำหนด keyframe อีกครั้ง จากจุดที่ 1 ไปจุดที่ 2 ทำเหมือนเดิมครับ คือแท็บไป 5 ครั้ง เสร็จแล้วเราจะทำ message bubble เนี่ย ให้เลื่อนขึ้นไปด้านบน ก็มาแตะที่แถบเมนู position Y ตรงนี้นะครับ เลื่อนจาก 80 ลงมาที่ 40 นะครับ ระยะนี้กำลังพอดี แล้วเราก็จะใช้ระยะเดียวกันนี้เหมือนกันทั้งหมด เสร็จแล้วแตะเล่นดูอีกครั้ง ก็ประมาณนี้ครับ คราวนี้เราก็จะทำแบบเดียวกันนี้ไปจนจบเลยนะครับ ลองดูกันอีกที เลื่อนแถบเวลาจากด้านซ้าย keyframe อันล่าสุดจาก 1.10 มา 2.10 แตะบวกเพื่อกำหนด keyframe ก่อน แล้วเคาะไปอีก 5 ครั้ง แล้วก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีก 40 รอบนี้คือจาก 40 เลื่อนมาที่ 0 นะครับ เสร็จแล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อลองแตะเล่นดูอีกครั้งก็จะได้แบบนี้ ต่อมาจะกำหนดให้ช่วงที่กล่องข้อความกำลังพ้นจากขอบด้านบนค่อยๆจาง คือการทำ Fade Out นะครับ ให้เลื่อนแถบเวลามาอยู่ตรงจุดนี้ก่อน แล้วก็มาเลื่อนที่แถบเมนู Blending แตะบวกเพื่อกำหนด Keyframe เลื่อนแถบเวลาพร้อมกับดูที่กล่องข้อความครับ ให้มาหยุดในจังหวะที่กล่องข้อความเลื่อน มาถึงขอบจอแบบนี้ แล้วก็เลื่อนแถบ Opacity ลงมาที่เลข 0 แล้วก็ลองเล่นดูครับ เสร็จแล้วครับ Message Bubble อันแรก กลับไปที่หน้า Timeline ได้เลย ต่อมาเราจะทำอันที่ 2 นะครับ เลือกแล้วก็ลากลงมาไว้บน Timeline เหมือนเดิม ปรับให้มีความยาวเท่ากันก่อน แล้วกลับไป Double Tap ที่ layer แรกก่อนครับ เพื่อเข้ามาดูเวลาตรงนี้ ตรง Keyframe จุดแรกของชุดที่ 2 แล้วจำเวลาของตำแหน่งนี้ไว้ กลับออกไปที่ Timeline แล้วมาปรับย่นเวลาส่วนหัวของ layer ล่าสุดนะครับ ใช้ปากกาแตะที่ลูกศรค้างไว้ แล้วเลื่อนแบบนี้มาอยู่ตำแหน่งที่ 1.05 ที่เราจำมาเมื่อกี้นี้นะครับ ดูเวลาตรงนี้นะครับ เวลาเลื่อน เสร็จแล้วก็เข้ามาปรับแต่ง เพิ่มข้อความเหมือนเดิมครับ ฝั่งนี้ผมจะใช้ข้อความสีดำนะครับ แล้วก็เพิ่มชุดข้อความอีกชุดหนึ่ง แต่บวกตรงนี้เลือก text ข้อความตรงนี้คือตัวเวลาที่อยู่ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วก็ปรับขนาดให้เท่ากับอันแรกนะครับ ก็คือ 50 แล้วลากมาวางไว้ตำแหน่งนี้ครับ เสร็จแล้วก็มาที่แถบเมนู Frame and Fit เริ่มด้วยการปรับขนาดของชุด Message Bubble ก่อน ปรับให้เป็นขนาดเดียวกับชุดแรกนะครับ ก็คือ 25 แล้วก็มาเลื่อนที่แถบเมนู Position Y นี้นะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็คือ 80 แล้วก็เลื่อนที่แถบ Position X นะครับ เลื่อนขยับเข้ามาใกล้กันหน่อย ประมาณนี้ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มกำหนด Keyframe ได้เลย แตะบวกกำหนด Keyframe จุดแรกครับ แล้วก็ลดขนาดลงมาเล็กที่สุด แท็บไป 5 ครั้ง ปรับขนาดกลับมาเท่าเดิมคือ 25 เลื่อนแถบเวลามาที่ 1.05 แตะปุ่มบวกเพื่อกำหนด keyframe แท็บ 5 ครั้ง เลื่อนขึ้นอีก 40 ก็จะเป็นจาก 80 ลงมาเหลือ 40 แต่เล่นดูเพื่อเช็คอีกครั้งครับ รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้งหมดเลย มันจะมีอยู่ 6 ชุด Keyframes ทำไปเรื่อยๆนะครับ ครบแล้วก็เลื่อนแถบเวลามาไว้ตรง Keyframe จุดนี้เหมือนเดิม แล้วก็มาเลือกที่แถบเมนู Blending แตะบวกเพื่อกำหนด Keyframe ก่อน แล้วก็เลื่อนแถบเวลามาตรงนี้ จุดที่กล่องข้อความกำลังพ้นขอบวิดีโอนะครับ เลื่อนแถบ Opacity มาที่ 0% เสร็จแล้วครับ ออกไปที่หน้า Timeline ได้เลย ทีนี้ก็ลองเล่นทวนอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ Copy แล้วก็แก้ไขข้อความที่ Copy จะ Copy Layer ล่างก่อนนะครับ แตะปุ่ม Copy ตรงนี้ครับ แล้วก็ลากขึ้นมาวางไว้ที่ Layer บนสุดแบบนี้ ก่อนจะทำต่อนะครับ ไป Double Tap ที่ Layer แรกเพื่อเข้าไปดูเวลา เข้ามาแล้วดูเวลาจุดแรกของ Keyframe ชุดที่ 3 ตรงนี้ก็คือ 2.10 กลับออกมาที่ Timeline ให้เรามาขยับ layer ที่ Copy วางไว้ในตำแหน่งที่ 2.10 ที่เราเข้าไปดูมาเมื่อตะกี้นี้ ให้ตรงกันเป๊ะๆเลยนะครับ ถ้าวางไม่ตรงจะทำให้จังหวะการเลื่อนเนี่ยมันเพี้ยนนะครับ แล้วก็มาตัดส่วนท้ายที่เกินมาครับแค่นี้เองครับ แล้วก็ลองเล่นดูเพื่อเช็คความเรียบร้อยโอเค ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เข้าไปแก้ไขข้อความได้เลย double tap ที่ layer เสร็จแล้วออกไปที่หน้า Timeline เหมือนเดิมครับ เล่นดูอีกครั้งเพื่อเช็คความเรียบร้อย ต่อมา Copy Layer ที่ 2 ทำซ้ำเหมือนเดิมครับ โอเคครับ มาถึงตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อย และทั้งหมดนี้ก็คือการสอนวิธีการทำ Message Bubble นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ